ดงผีโพรง ดงผีโพรงเป็นป่าลึกลับที่ซ่อนเร้นตำนานและความน่ากลัวมาช้านาน ผู้คนต่างหวาดกลัวและเล่าขานถึงเรื่องราวของวิญญาณร้ายที่อาศัยอยู่ในดงแห่งนี้ กลุ่มวัยรุ่นห้าคนไม่เชื่อในเรื่องราวเหล่านั้น จึงตัดสินใจเข้าไปสำรวจดงผีโพรงด้วยความอยากรู้อยากเห็น เมื่อเข้าไปลึกขึ้นในดงพวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เสียงแปลกๆเงาเคลื่อนไหวและลมเย็นเยือกพัดโชยมาไม่ขาดสาย จู่ๆโทรศัพท์ของหนึ่งในกลุ่มก็ดับลงและสัญญาณหายไป พวกเขาเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและพยายามหาทางออก แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งหลงลึกเข้าไปในดงมากขึ้น เมื่อแสงสุดท้ายของวันเริ่มมืดลง พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่ากลัว และเห็นเงาประหลาดลอยอยู่เหนือต้นไม้ พวกเขาพากันวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ก็ไม่สามารถหนีพ้นจากดงผีโพรงได้ เช้าวันต่อมาชาวบ้านออกตามหากลุ่มวัยรุ่น แต่ไม่พบร่องรอยใด ๆ เหลือไว้เพียงตำนานของดงผีโพรงที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้